มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรี๊ดลั่นบ้าน สาวทำความสะอาดบ้านก่อนปีใหม่ เจอลอตเตอรี่เก่าเอามาตรวจถูกรางวัล 3,700,000 บาท เว็บไซต์ข่าวของต่างประเทศรายงานว่าสาวชาวเยอรมนีคนหนึ่งนะคะ บังเอิญไปพบลอตเตอรี่อายุ 2 ปีในบ้านของเธอ ขณะที่เธอกำลังทำความสะอาดบ้านช่วงเทศกาลคริสต์มาส แต่ก็ทำเอาเธอตะลึงก็คือลอตเตอรี่ใบเก่านั้นกลับกลายเป็นสมบัติที่เพิ่งจะถูกค้นพบค่ะ ตามรายงานของสื่อท้องถิ่นระบุว่าสมบัติใบเก่าของเธอนั้นมีมูลค่ากว่า 110,000 ดอลลาร์ หรือว่าราว 3,700,000 บาท ซึ่งหญิงสาวชาวเยอรมนีคนนี้ก็ไม่ปรากฏชื่อที่เธอเล่นสล็อตในวันที่ 6 เดือนกุมภาพันธ์ 2021 ค่ะ มีรายงานว่าเธอเก็บตั๋วไว้ในลิ้นชักโต๊ะจนลืมนะคะ ตั้งแต่เธอซื้อมาเลยค่ะ เธอเองลงทุนเสี่ยงโชคครั้งนี้ด้วยการใช้เงินจำนวน 44 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 1,500 บาท ในการเล่นลอตเตอรี่เลข 6 หลัก เหมือนเดิมเป็นเวลา 4 สัปดาห์ของการออกรางวัล หญิงสาวถูกรางวัลรายนี้กล่าวว่าเธอแทบไม่อยากจะเชื่อว่าเธอนั้นถูกรางวัล แถมยังบอกอีกว่าลอตเตอรี่ในครั้งนี้ของเธอเหมือนกับการค้นพบสมบัติที่ถูกลืมอีกครั้ง ในช่วงหยุดยาวปลายปีของเธอค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ